ของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในค่ำคืนนี้นะคะ มีของขวัญพิเศษมาให้เราทุกวี่ทุกวันนะวันนี้อย่างที่บอกว่าเพจเรานะมีการโฟกัสในเรื่องการเปลี่ยนพลังงาน 360 องศาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าตั้งแต่ในเรื่องระดับกายใจจิตนะคะเอาเป็นเรื่องราวให้เป็นหนึ่งเดียวนะเราจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์อันแท้จริงกับชีวิตของเรากันเอง นะไม่มาสักทีโอเค มาแล้วหัวข้อมาแล้วนะคะจงยืดหยุ่นกับทุกเงื่อนไขที่อยู่ในทุกขณะของชีวิต นี่คือสิ่งที่สำคัญมากพวกเราตกม้าตายจากการที่ตั้งเป้าหมายแล้วนะคะเจอระหว่างทางที่มันไม่เหมือนกับเป้าหมายที่ตัวเองนะคะวางไว้ บางคนถึงกับถอนใจล้มนะคะเรื่องราวโปรเจกต์ไปเลยก็มีนะคะนี่คือสิ่งที่มาบอกพวกเราว่าระหว่างทางมันจะมีดอกไม้ริมทางมันจะมีของรางวัลและมันจะมีบททดสอบเยอะแยะมากมายเพื่อจะมานะคะเป็นกลลวงนะคะถามคุณว่าจะเอาจริงหรือไม่ นี่คือข้อสำคัญ <coughs> ขออภัย แล้วคุณน่ะ จะทำยังไง ให้ทุกบททดสอบอยู่ในอวยของคุณ นั่นคือคุณสามารถรับทุกบททดสอบได้อย่างสบายๆนี่คือสิ่งที่คนสำเร็จกับคนล้มเหลวมีต่างกัน การจะเดินไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรียกว่าไปรับรางวัลที่ถึงเป้าหมายที่คุณต้องการนั้นน่ะ มันมีของรางวัลรอคุณอยู่แน่นอน แต่จะให้สมพระเกียรติ รางวัลที่คุณจะไปรับ จะมีบททดสอบมาว่าคุณน่ะคู่ควร กับของรางวัลที่คุณจะไปรับไหม ถ้าคุณคู่ควร คุณจะต้องนะคะมีวิธีการรับมือระหว่างทางเดินไปรับของรางวัล จะมีบททดสอบนะคะเรื่องราวต่างๆจงขอบคุณนะ มาเป็นอาจารย์ให้คุณผ่านทุกๆความรู้สึกโดยที่คุณนะคะไม่ให้เรื่องราวบททดสอบนั้นมาเป็นอุปสรรคทำให้คุณจอดและไม่สู่เป้าหมาย นี่หลายๆคนน่ะที่ไม่ถึงเป้าหมาย ที่ไม่ประสบความสำเร็จเพียงแค่ ไม่รู้จัก ยืดหยุ่น และผ่อนปลนในเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่าปัญหานะคะวันนี้จึงเอาหัวข้อนี้มาให้สั้นๆง่ายๆกระชับนะคะเพื่อให้พวกเราได้หัวข้อตรงนี้ไปร้องอ๋อทันทีอ๋อ มันจะต้องมีกลยุทธ์มันต้องมีการปรับวิธีนะคะอย่างยกตัวอย่างที่โควิดมานะเราก็ปรับตัวกันเก่งมากนะคะเราก็ปรับตัวกันเก่งมากจนตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติเริ่มไม่รู้จำไม่ได้แล้วโควิดมีหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ เราก็ลืมง่ายนะคะดังนั้นน่ะเรื่องดีๆนะคะที่ เป็นเรื่องราวที่เราผ่านมาจากการปรับตัวกับโควิดเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้เรื่องนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์มากขึ้น และเราก็ปรับตัวนะคะในการที่จะรับมือกับการที่นะคะการล้างทำความสะอาดมือเราได้มากขึ้นและเราก็ปรับตัวในการที่จะมีภาวะนะคะที่มันมีความจำเป็นมาใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเองก็สามารถทำได้มากขึ้นนะคะและเราก็ผ่านมาทั้งหมดเลยสุดท้ายมาอยู่ในภาวะที่เราไม่ต้องใช้หน้ากากแล้วนะคะเพราะว่าในเรื่องเราในความเป็นปกติเนี่ยนะคะภูมิอากาศที่เป็นธรรมชาติของโลกเนี่ย ก็นะคะทำมาหรือเกิดขึ้นก็เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้ใช้ โดยทั่วถึงกันและเป็นประโยชน์นะคะแต่เหตุการณ์ในเรื่องราวของการที่จะมีปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการย้ำเตือนว่าเอ้าในเมื่อธรรมชาติให้แต่เรื่องดีๆนะคะมนุษย์ก็ต้องสร้างเรื่องดีๆให้กับธรรมชาติด้วยสิ มนุษย์คือผู้สร้างอารมณ์ของคุณเป็นตัวสร้างมลภาวะดีสร้างมลภาวะเป็นพิษให้กับโลกใบนี้ได้ แล้วเมื่อมนุษย์ได้รับเอฟเฟกต์ reject จากธรรมชาติกลับมาในรูปแบบนะคะที่ตัวเองได้รับผลกระทบก็โวยวายธรรมชาติอีก โดยที่ตัวเองไม่ได้กลับมาว่าตัวมนุษย์ทุกๆคนที่ 8,000 กว่าล้านไม่ได้เราคนใดคนหนึ่งนะคะนั่นหมายความว่าผู้ที่ ทั้งหมดเนี่ยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเราไม่ตื่นรู้ว่าเราเป็นผู้ที่สร้างนะคะแรงกดดันและสร้างชั้นบรรยากาศโลกให้เกิดการที่วิกฤตและวิปริตขนาดนี้นะคะนี่คือสิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ก็จะมีในเรื่องการตีแผ่และนำในเรื่องความเป็นจริงมาบอกเรามากขึ้นเพื่อที่จะให้สั่นสะเทือนพลังงานด้านดีๆให้กับโลกการสั่นสะเทือนด้านพลังงานด้านดีๆมันง่ายกว่าสั่นสะเทือนพลังงานด้านลบเยอะเลย นะคะ แล้วสภาวะของความรู้สึกของคนที่เบาโปร่งโล่งสบายนั่นแหละคือการสร้างจากสุขภาวะ และไอ้การสร้างจากสุขภาวะเนี่ย มันทำให้หัวจิตหัวใจคุณอ่ะมันเบาโปร่งโล่งสบายมีความสุขมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ หรือพวกเราซาดิสกัน <laughs> นะนี่ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะนี่เป็นเรื่องราวที่เราไม่รู้ว่าอ๋อเราควบคุมความคิดได้อ๋อเราควบคุมความรู้สึกได้อ๋อ นะคะการสั่นสะเทือนความรู้สึกแบบเนี้ยที่เกลียดคนอื่นนะคะที่นินทาคนอื่นที่อิจฉาคนอื่นมันทำให้เกิดนะคะชั้นบรรยากาศโลกที่ อับทึบแล้วก็สร้างในเรื่องราวเกี่ยวกับมลภาวะไปสู่ธรรมชาติได้อันนี้คือเราไม่รู้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเร็วๆนี้นะคะจริงๆเขามีแล้วนะแต่พวกเราหาไม่เจอมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะห้องเรียนหรือนะคะกระทรวงศึกษาธิการของทุกประเทศไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะของทุกประเทศนะคะทำการสอนและวัดค่าพลังงานอารมณ์เนาะ วัดค่าพลังงานอารมณ์แล้วก็บอกเด็กเลยนะสอนตั้งแต่อยู่ในห้องเรียน หรือนะคะเอาเข้าจริงๆแล้วถ้าโรงเรียนไม่สอนก็สอนคนในบ้านสอนลูกหลานเราและสอนตัวเรานะมีในค่าการวัดนะคะความเข้มข้นของพลังงานอารมณ์ถ้าสกอร์พลังงานอารมณ์มา20คะแนนนั่นหมายความว่าคะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากคุณจะมีนะในเรื่องราวของการได้รับผลลัพธ์ของการต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่คุณไม่ชอบใจกลับมานะเมื่อไหร่ที่คุณเป็นความรักความเมตตานะคลื่นพลังงานตัวเลขเนี่ยมันกำกับด้วยตัวเลขคลื่นพลังงานสูงๆและก็ความสำเร็จความดีความงามความสุขนะคะความ สมหวังมันก็อยู่ในคลื่นพลังงานสูงๆเมื่อคุณสะสมคลื่นพลังงานสูงๆคุณก็จะได้สิ่งดีๆที่เรียกว่าโชคดีและความมหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ไงนะคะดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเฮอที่เอามาบอกกล่าวพวกเรานะคะสิ่งละอันพันละน้อยเนี่ยทุกวี่ทุกวันนะคะเพื่อให้ตัวพวกเราเนี่ยสะสมแต่คลื่นพลังงานบวกบวกบวกดีๆเอาไว้ก่อนนะคะการสะสมนะคะเข้าไปอยู่ในสภาวะความรู้สึก นะคะและตระหนักรู้นะคะวันละนิดวันละหน่อยเมื่อสะสมมานานไปเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังงานที่เข้มข้นอยู่ในสนามพลังงานควอนตัมและเมื่อไหร่นะคะที่คุณสะสมพลังงานดีๆในสนามพลังงานควอนตัมมันก็จะหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาหาผู้ที่สั่นสะเทือนเองโดยที่นะคะไม่สามารถเข้าคาดเดาได้ว่าจะมาในปริมาณเท่าไหนอันนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็รู้นะคะดังนั้นเนี่ยสนามพลังงานควอนตัมตอนนี้ก็เอามาใช้กับกลศาสตร์นะคะในเรื่องราวการทำธุรกิจจึงเกิดในเรื่องราวธุรกิจที่เติบโตแบบก้าวกระโดดชนิดที่ว่าไม่เหมือนในคัมภีร์ MBA ใดๆมาก่อนนึกออกไหมคะ มันจะแตกต่างกับการใช้กลศาสตร์พลังงาน นิวตัน โดยสิ้นเชิงซึ่งต้องอาศัยตรรกะเหตุผลทำน้อยก็ได้น้อยทำมากก็ได้มากไม่เสียเหงื่อใคร เหงื่อไม่ไหลไคลไม่ย้อยก็ไม่ได้ตายอันนั้นคือเป็นฟิสิกส์นะคะนิวตันแต่ในเรื่องราวกลศาสตร์ของพลังงานโลกและพลังงานชีวิตคุณมันอยู่ในสนามพลังงานควอนตัมและนักวิทยาศาสตร์ก็รู้แล้วว่าพลังงานควอนตัมมันเกิดนะคะผลลัพธ์ได้ต่างๆนานากับนะคะความรู้สึกที่สั่นสะเทือนไปเพียงจำนวนไม่เท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยเอาให้พวกเราฝึกอยู่ในความรู้สึกดีๆแบบสะสมนะคะแล้วคุณมีในเรื่องราวสกอร์ในเรื่องราวของพลังงานความรู้สึกดีๆเนี่ยนะคะต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วเนี่ย ชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุขไร้ความทุกข์นะคะสุขภาพก็จะแข็งแรงอย่างอื่นก็จะตามมาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเป็นเรื่องที่นะคะเขาอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกันกับความรักความเมตตาความสุขและการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูนะคะยังไงเสียนะคะเราอยู่ในพื้นฐานของการเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือเมื่อคุณเป็นพื้นฐานของความบริสุทธิ์ดั้งเดิม3คุณสมบัตินี้จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งโดยที่คุณไม่ต้องเสาะแสวงหาแต่จงสั่นสะเทือนปักหลักนะคะความรู้สึกที่ดีของคุณเองอย่างนะคะมั่นคงนะคะมั่นคงและต่อเนื่องเท่านั้นเองค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะนำในคีย์ความมั่นคงและต่อเนื่องในพลังบวกเอาไว้ค่ะและคุณจะพบสิ่งที่โชคดีนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการเข้ามาหาคุณเองอย่างแท้จริงโชคดีกันทุกช่องทางนะคะขอบคุณไปยัง YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยค่ะบ๊ายบายนะคะ